สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณเจฟฟรีย์นะครับที่นำเราเกี่ยวกับเรื่องของความหมายคำว่า Allegro นะครับ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Music Devotion ดนตรีน่าคิดนำเสนอโดยสมาคมดนตรีคริสตจักรหรือ Church Music Association นะครับผมและยังอยู่กับผมเจฟฟรีย์นะครับคำที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้ชื่อว่า Allegro ครับคำว่า Allegro นะครับเป็นภาษาอิตาเลียนครับแปลว่ามีชีวิตชีวา หรือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ cheerful ครับผมเป็นคำที่ใช้กำกับจังหวะความเร็วของดนตรีเช่นกันครับผมซึ่งความเร็วของ Allegro เนี่ยจะอยู่ที่ 120 ถึง 156 BPM นะครับแต่บางตำราเนี่ยเขาให้ขึ้นไปถึง 168 BPM ซึ่งเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะฮะนี่เป็นคำที่ 3 แล้วนะครับในหมวดหมู่กำกับจังหวะความเร็วที่เราได้เรียนรู้กันนะครับผมคำแรกก็คือ Adagio คำที่ 2 ก็คือ Andante ในตอนที่ 1 และตอนที่ 6 นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างนี้ครับว่า Adagio เนี่ยคือการเดินเล่นอย่างช้าๆในสวน Andante เนี่ยเร็วขึ้นมาหน่อยคือการเดินในจังหวะปกติ ส่วน Allegro ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้คือการวิ่งครับผมพูดอย่างนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตร้องบทเพลงเป็นเพลงเดียวกันนะฮะแต่ผมจะลองร้องให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยใน 3 จังหวะความเร็วนี้เพื่อที่จะได้เข้าใจครับ พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย เราจะพายกลับบ้าน พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัย ยิ้มต่อภัยพระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อภัยเราจะพายกลับบ้าน เห็นไหมครับว่าจังหวะในคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยจะให้อารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันนั่นเป็นคำตอบว่าทำไมเราจึงต้องมีคำศัพท์ที่ใช้ในการกำกับจังหวะหลายๆคำนะครับเพื่อที่จะตรงความต้องการเวลาที่นักประพันธ์เพลงเขาต้องการจะสื่ออารมณ์และความรู้สึกออกมาในบทเพลงที่เขาประพันธ์ได้อย่างตรงอรรถรสมากที่สุดครับจะเห็นว่าเมื่อดนตรีเล่นในจังหวะ Allegro เนี่ยมันจะมีทั้งความเร็วความสนุกตื่นเต้นและความมีชีวิตชีวาใช่ไหมครับต่อไปเราจะมาฟัง Allegro ในมุมมองของฝ่ายจิตวิญญาณจากอาจารย์ศึกษากันนะครับเชิญพบกับอาจารย์ครับ
แล้วเราก็ได้ยิน เพลงที่คุณเจฟฟี่ร้องให้เราฟัง พระเยซูอยู่ในเรือเราจะยิ้มต่อไปพี่น้องครับ Allegro นั้นมีความหมายว่ายิ้มครับนะขณะที่เราเดินทางชีวิตของเราในลักษณะของก้าวเร็วไปนะครับก้าวเร็วนะครับในขณะที่ก้าวเร็วนี่นะครับคือร่าเริงและยิ้มครับคำว่า Allegro นั้น ผมอยากจะแปลว่าชีวิตชีวานะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า cheerful cheerfully นะหรือ lively นะครับเพราะฉะนั้นคำว่า joyful lively cheerfully มีความหมายเดียวกันครับในเชิงบุคลิกภาพในเชิงความชื่นชมยินดีซึ่งแสดงออกมา พี่น้องครับ Allegro ในชีวิตคริสเตียนนั้นคืออะไร ผมอยากจะ บอกกับพี่น้องว่าชีวิตของคริสเตียนนะครับเราจะไม่เทอะทะเราจะไม่อุ้ยอ้ายครับแต่ชีวิตคริสเตียนของเราต้องบางเบาและในวิธีการเราต้องสามารถที่จะมีชีวิตชีวาได้ คำว่ามีชีวิตชีวานะครับภาษา อังกฤษในเชิงศาสนศาสตร์นั้นเราใช้คำว่า joy J O Y joy นะครับ มี อาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมเคารพรักมากท่านได้ขยายความคำว่า J O Y นะครับ J นะครับมาจากคำว่า Jesus first พระเยซูมาก่อน O มาจากคำว่า others next ก็คือคนอื่นนั้นเป็นลำดับถัดไป และ Y นั้นมาจากคำว่า yourself ก็คือตัวท่านนะครับ last last แปลว่าสุดท้ายครับพี่น้องครับขณะที่เราเดินในทางชีวิตแบบ Allegro นั้นเราจะต้องมีความชื่นชมยินดี พระคัมภีร์บอกว่า จงมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดพี่น้องครับในชีวิตของเรามีความชื่นชมยินดีไหมครับ ผมอยากจะแนะนำเคล็ดนะครับเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเกิดความชื่นชมยินดีได้เวลาที่ท่านมีความทุกข์นะครับพี่น้องสังเกตดูนะครับคนที่มีความทุกข์เนี่ยมันจะแสดงออกที่ใบหน้านะครับหลายๆครั้งทีเดียวเวลาที่ผมเครียดนี่นะครับสมาชิกที่รักผมเนี่ยเขาก็จะมาเตือนอาจารย์วันนี้เป็นอะไรเขาจะมาทักนะครับวันนี้อาจารย์หน้าตาไม่ค่อยดีเลยพี่น้องครับผมก็คิดว่า ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยความหนักใจความเครียดนั้นอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันแสดงออกที่ภายนอกได้พี่น้องที่รักผมเนี่ยเขาก็ทักแล้วก็เขาก็สังเกตได้ว่าเอ๊ะผมเครียด นะครับพี่น้องครับความเครียดนั้นมันแสดงออกที่ใบหน้าครับ ผมก็มานั่งมีครั้งหนึ่งผมอ่านหนังสือ เขาสอนให้ เราคลายความเครียดได้ทันทีโดยการทำอะไรไหมครับ ให้เราหากระจกมานะครับหากระจกมาหรือเราเปิดนะฮะสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับเปิดสมาร์ทโฟนแล้วก็กดไปที่เซลฟี่นะครับ และพี่น้องก็ยิ้มกับตัวเองนะครับยิ้มกับตัวเองที่เซลฟี่หรือยิ้มกับตัวเองที่กระจกนี่นะครับพี่น้อง สังเกตว่า mood หรืออารมณ์นะครับเมื่อเรายิ้มกับตัวเองเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยทำไมหน้าตาเราเป็นอย่างนี้นะหน้าตาตลกจังเวลายิ้มทำไมคิ้วเราเป็นอย่างนี้ทำไมปากเราเป็นอย่างนี้ ให้เรายิ้มพี่น้องครับเวลายิ้มเนี่ย พี่น้องครับชีวิตชีวาจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงมูดทางอารมณ์จะเกิดขึ้น ขณะที่ ผู้ประพันธ์สดุดีนะครับเวลาที่เขาประพันธ์ สดุดี หลายหลายคนหลายหลายครั้งที่เขาประพันธ์อยู่นั้นเขาเครียดนะครับเขาเจอกับความทุกข์ยากลำบากเขาก็กำลังเดือดร้อนแต่สมัยนั้นอาจจะยังไม่มีกระจกนะใสที่เหมือนสมัยนี้แต่สิ่งที่เขามองคืออะไรครับเขามองขึ้นไปบนฟ้า พี่น้องครับเขามองขึ้นบนฟ้าเขาเห็นอะไรครับ เขาเห็นพระเจ้าเขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาเห็นฟ้าสวรรค์เขาเห็นพื้นฟ้าที่ นำเขาให้เขาได้จินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องครับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะขณะที่เราอยู่ในความทุกข์ยากลำบากนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่เสริมแรงให้กำลังใจกับพวกเราทั้งหลายให้เรามีชีวิตชีวาร่าเริงมีชีวิตที่ Allegro ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรนะครับ ผมอยากจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อ3ถึงข้อ4นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงเมตตากรุณาพระเจ้าแห่งการหนุนใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า พี่น้องครับขณะที่เราอยู่ในความทุกข์ยากลำบากนะครับเราเองนั้นก็หวังเรามีความคาดหวังถึงการหนุนใจที่มาจากพระเจ้าและเมื่อเราคาดหวังแน่นอนครับเราจะสมหวังครับเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการหนุนใจพระองค์ทรงมีเป้าหมายในชีวิตของเรานะครับว่าขณะที่เราได้รับการหนุนใจจากพระเจ้าแล้วเราจะสามารถหนุนใจคนอื่นได้ด้วยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าให้เราจมปลักอยู่กับความเศร้าให้เรามีชีวิตที่ Allegro ให้เรามีชีวิตที่มีชีวิตชีวา ร่วมกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพานะครับขอพระเจ้าฝังเรานะครับให้เราอยู่ในมีชีวิตอยู่ในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันกับความชื่นชมยินดีพี่น้องครับดนตรีที่เรียบเรียงสำหรับเครื่องดนตรี1หรือ2ชิ้นก็ไวโอลินหรือเปียโนนะครับ บทเพลงเหล่านี้ครับเขาจะเติม Allegro พี่น้องครับในซิมโฟนีเองก็ไม่มี Allegro มากมายนะครับแต่ว่าใน การเล่นดนตรีเดี่ยวหรือคู่เนี่ยมี Allegro ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าขณะที่เราอยู่คนเดียวนะครับชีวิตของเราเนี่ยต้องมีความชื่นชมดีครับหรือขณะที่เราอยู่สองคนกับภรรยาคู่สมรสสามีของเรานะครับคู่ชีวิตของเราเราเองนั้นก็ต้องมีความชื่นชมดีพระคัมภีร์บอกว่าจงมีความชื่นชมดีอยู่เสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับให้ชีวิตของพี่น้องจะมี Allegro
พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
บางทีก็ดูมันยากเกินไป บางทีก็คล้ายว่าเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทาง บางคราวชีวิตเหมือนฟ้าถล่มถ้าหากเป็นเรือก็จมคงลำบาก ไม่มีทางไป ปลดปล่อยความคิดที่วุ่นวายแล้ววางใจในพระองค์ แค่อธิษฐานคุกเข่าลงอย่าคิดลังเลอะไร ต่อให้ภูเขาขวางทางก็ลอยหลุดไป อยากเย็นแค่ไหน ถ้าพระเจ้าให้เป็นไปเป็นได้เท่านั้นยังจำได้ไหม มีพระองค์นำให้เราผ่านเรื่องราวร้อยพัน แค่เพียงเชื่อจนสุดใจ สิ่งที่ตาเห็นแค่นั้นตื่นมาทุกวันความสุขมีมากมาย ต่อให้วันนี้ฝนยังกระหน่ำมีสิ่งต้องทำเรื่องราวยังมากมาย แค่เชื่อในพระองค์ ต่อให้เส้นทางนี้จะถล่มก็มีถนนให้เราได้ไปต่อ ไม่ต้องกลัวอะไร ปลดปล่อยความคิดที่วุ่นวายแล้ววางใจในพระองค์ แค่อธิษฐานคุกเข่าลงอย่าคิดลังเลอะไร ต่อให้ภูเขาขวางทางก็ลอยหลุดไป อยากเย็นแค่ไหน ถ้าพระเจ้าให้เป็นไปเป็นได้เท่านั้นยังจำได้ไหม มีพระองค์นำให้เราผ่านเรื่องราวร้อยพัน แค่เพียงเชื่อจนสุดใจ สิ่งที่ตาเห็นแค่นั้นตื่นมาทุกวันความสุขมีมากมาย ต่อให้ภูเขาขวางทางก็ลอยหลุดไป อยากเย็นแค่ไหน ถ้าพระเจ้าให้เป็นไปเป็นได้เท่านั้นยังจำได้ไหม มีพระองค์นำให้เราผ่านเรื่องราวร้อยพัน แค่เพียงเชื่อจนสุดใจ สิ่งที่ตาเห็นแค่นั้นตื่นมาทุกวันความสุขมีมากมาย